ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัด full team กันนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ full team เป็นแบบคลาสนะครับบอกว่า full team นี้นะครับเป็น full team สำหรับคนที่เบื่อ full team ปกติแล้วเว้ยทำไมมันมีคำว่า full team อย่างเดียวเลยเนี่ยสำหรับคนที่เบื่อ full team แบบปกติครับผมนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการแก้เบื่อได้ดีเลยนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยทำเป็น full BTB ไปแล้วนะครับเคยทำเป็น full P cap ไปแล้วครับวันนี้เราอยู่กับคลาส EBS ครับแล้วก็ก่อนไปรับชมครับผมยังไงฝาก stream สดด้วยนะครับตอนนี้ผม stream สดอยู่ในช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับ stream เวลาประมาณ 1-2 ทุ่มเป็นต้นไปครับผมใครที่อยากมาพูดคุยครับหรือว่ามารับชมมาเล่นด้วยกันเนี่ยก็สามารถมาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ผมคัดมาแล้วทุกคนครับอันนี้อย่างที่บอกครับเป็น full team สำหรับคนที่แบบแก้เบื่อนะฮะทุกคนครับใครที่แบบเบื่อ full team ปกติเนี่ย full team แบบเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับถือว่าเล่นแก้เบื่อได้ดีมากๆนะครับเริ่มต้นจากผู้รักษาประตูนะครับผมใช้เป็นทีโบกูตัวนะครับราคาแค่ 300M คุณผู้ชมครับผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องประตูนะหลักๆเราแบบขยับประตูอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ใช้เป็นกูตัวไปนะครับแผง back four ครับผมแบ็กซ้ายผมใช้เป็นคอร์ดิโอบานะครับปีนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,000M stat เริ่มเนี่ย109 stat อาจจะดูไม่ได้เยอะมากทุกคนครับแต่ตัวนี้ถือว่าเล่นได้ดีพอสมควรนะครับแบ็คขวาครับผมนะผมใช้เป็นซัมบรอต้านะครับราคาก็ประมาณนี้เว้ยแต่เหมือนราคาเนี่ยมันมีการพุ่งขึ้นนิดนึงนะผมน่าจะได้ประมาณหลักพันต้นๆนะครับเซนเตอร์แบ็ก2คนนะครับคนแรกผมใช้เป็นเซอร์คิโอรามอสตัวนี้ผมถือว่าค่อนข้างแน่นยืนคู่เป็นเปาโลมาลดินี่ครับตัวนี้เหนียวนะครับแน่นจริงๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไปดูในเกมครับว่าเฮ้ยใช้จริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับขยับขึ้นมาเป็นกลางรับ2คนครับผมใช้ทางด้านของเอฟเฟนแบกนะครับยืนคู่กับโทนี่โครสครับถือว่าเป็น2ตัวที่ทำผลงานได้ดีนะครับกลางผมถือว่าโอเคมากๆนะฮะสำหรับคลาสนี้นะครับส่วนแนวรุกนะฮะขยับขึ้นมาเป็นกุนริตนะฮะสำหรับกลางรุกตัวนี้โคตรจะคุ้มราคาทุกคนครับตัวนี้ไม่ถึงหมื่นนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับก็สามารถมาซื้อได้ทุกคนครับคุ้มเกินราคาแน่นอนครับปีกซ้ายปีกขวานะครับผมจะมีการสลับกันเล่นบ้างนะฮะในบางเกมนะครับเริ่มต้นจากปีกซ้ายแล้วกันทุกคนครับผมใช้เป็นอองตวนกริสมันนะครับ stat ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ทุกคนครับราคาเนี่ยไม่ได้แรงไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับแต่อีกฟากฝั่งนู่นครับสำหรับโกมองตัวนี้ถือว่าค่อนข้างแรงนะฮะ stat เริ่ม113ครับราคาเนี่ยถ้ามีขายในตลาดตอนนี้ 17,000 แต่รู้สึกว่าผมน่าจะได้ประมาณสัก 13,000 นะประมาณนี้นะฮะก็สามารถตั้งรับต่ำหรือว่าตั้งรับราคากลางๆได้นะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าของเราครับตัวนี้น่าจะคุ้มเงินที่สุดแล้วทุกคนครับสำหรับอองรีนะครับมีทุกอย่างครบเครื่องที่สุดนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับพอลงทีมก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Full EBS นะครับคุณผู้ชมครับ stat พิเศษเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือน Full Team ปกติทุกคนครับ boost ครับผมนะจะมี Silver ก็คือตัวที่เราเล่นอยู่นะฮะมันเป็นบวก5ซะส่วนใหญ่นะฮะก็เลยได้ boost Silver มา2ครับแล้วก็ boost full team ตัวนี้ครับจะได้เพียงแค่ overall เท่านั้น ใครที่ทำเป็น full class แบบนี้ครับจะไม่ได้ stat พิเศษข้างในนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับข้อนี้ก่อนนะครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าลงตัวครับในงบเฮ้ยผมลืมบอกงบหรือเปล่าในวันนี้นะครับเราจัด full team EBS ครับในงบ 70,000M ครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้แผนแล้วก็แท็กติกนะครับก็สามารถเข้ามาเอาได้เลยนะครับบางทีด้วยความที่มันเป็น ID สำหรับการทำ full team ทุกคนครับบางทีคุณผู้ชมเข้ามาแล้วทีมมันพังเนี่ยแต่แผนแล้วก็แท็กติกเนี่ยมันยังอยู่ทุกคนครับนี่ครับคุณผู้ชมก็มาเลยครับผมนะแผน A นะครับแท็ก1นะฮะสลับเกมรุกก็ประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมสามารถก๊อปได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของทีมนี้กันนะครับแล้วก็จะมีเกมแรกเนี่ยที่ผมกดเจอน่าจะอดีตแชมเปี้ยนใช่ไหมครับแล้วก็ทีมเนี่ยถือว่าค่อนข้างโหดมากๆครับหลายล้าน M มากๆครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมใช้ทีมนี้สู้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเกมรุกกันก่อนเลยนะครับเกมรุกเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกทุกคนครับวงเล็บว่าในงบนี้แล้วก็ full นี้เท่านั้นทุกคนครับต้องพูดแบบนี้ก่อนเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะไม่ได้เล่นง่ายเหมือน full team ปกติขนาดนั้นด้วยความที่ stat มันก็บวกไม่เท่า full team ปกติอยู่แล้วนะฮะทุกคนครับแล้วก็ไม่มี boost พิเศษครับไม่มีพลังแฝงพิเศษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราตัดไปเลยนะครับเรื่องของความเล่นง่ายนะครับเอาเป็นว่าเรามาพูดถึงความคุ้มราคาหรือเปล่าอะไรเงี้ยดีกว่านะครับอองรีเนี่ยในตำแหน่งของหน้าเป้าสำหรับผมดีเกินงบมากๆนะครับใครที่ชื่นชอบในการเล่นอองรีอยู่แล้วครับหรือว่าเล่นกองหน้าที่แบบไปกับบอลได้ดีกองหน้าวิ่งทะลุช่องหรือว่ากองหน้าที่แบบจบสกอร์นะครับตัวนี้ผมว่ามันมีทุกอย่างนะครับโดยรวมเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหาเลยนะสำหรับอองรีครับส่วนของปีกสองข้างครับผมก็เฉยๆนะฮะสำหรับปีกสองข้างกริสมันเนี่ยออกไปทางค่อนข้างที่จะช้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะพลิกตัวพลิกบอลนะครับค่อนข้างที่จะอืดอาดพอสมควรครับแต่ในขณะเดียวกันครับเป็นตัวที่ยิงดีมากๆโดยเฉพาะลูกปั่นนอกกรอบเนี่ยอันนี้คือแอบตกใจครับกริสมันยิงคมมากๆครับส่วนปีกอีกหนึ่งข้างเนี่ยค่อนข้าง contrast กันมากๆทุกคนนะสำหรับโกมองเนี่ยอันนี้เร็วมากๆนะครับแต่ยิงไม่ดีเลย <laughs> คือค่อนข้างคนละขั้วกันมากๆฮะกับแบบกริสมันนั่นแหละฮะแต่เรื่องของความเร็วเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมนะเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเร็วแบบมากๆนะครับยิ่งเรามาเล่นกับ First Touch อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแตะมันมากๆนะสำหรับโกมองนะครับขยับขึ้นมาเป็นกลางรุกก็ไม่มีที่ติทุกคนครับสำหรับผมเนี่ยกุลิตเนี่ยมันเป็นตัวที่มันทำได้ทุกอย่างนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัว meta อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดเยอะเก่งแน่นอนนะครับส่วนเกมรับครับผมจะมีปัญหาเรื่องของความเร็วนักเตะนะครับแล้วก็ทีมนี้นะส่วนมากกดเจอแต่มูลค่าแพงๆสูงๆทั้งนั้นทุกคนครับไม่ต่ำกว่า 7-8 แสนครับแล้วบางทีมคือแบบหลายล้าน M เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะต้องมาวิ่งไล่กันเนี่ยบางทีมันก็เอาไม่อยู่เอาไม่ทันเหมือนกันเอ้ยผมลืมพูดถึงกลางรับไปนะเดี๋ยวกลับมากลางรับก่อนทุกคนครับเอฟเฟนแบกแล้วก็โทนี่โครสนะครับ2กลางรับตัวนี้ถือว่าไว้ใจได้มากๆนะครับเป็นตัวที่เล่นด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเลยนะครับโดยเฉพาะการดันขึ้นมาแล้วก็ยิงไกลจากนอกกรอบตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่แบบยิงได้ทั้งคู่เลยครับหลังๆเนี่ยผมจะชอบนักเตะนะครับเล่นได้ทั้งรุกและรับเนี่ยประมาณนี้นะฮะรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มันทำอะไรได้เยอะ แล้วก็นักเตะประเภทนี้ส่วนมากจะออกบอลค่อนข้างดีนะจะมี skill การจ่ายบอลส่งบอลอะไรเงี้ยมันเหมือนเราซื้อ1แล้วมันได้ถึง3ได้ถึง4นะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยนักเตะประเภทนี้มันค่อนข้างคุ้มราคานะครับมาต่อที่แผง back four นะครับ2คำช้ามาก <laughs> เซนเตอร์คลาสนี้สำหรับผมถ้าไม่บวก8หรือว่าแบบไม่เป็นตัวราคาแพงๆทุกคนครับช้าทุกตัวอันนี้คือไป search มาแล้วไปหามาแล้วทุกคนครับแต่ที่จริงเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบรามอสแล้วก็มัลดินี่นะฮะทุกคนครับแต่พอมายืนด้วยกันเนี่ยมันเหมือนช้าบวกกับช้านะครับอย่างที่บอกครับด้วยความที่เรากดเจอแบบมูลค่าเยอะๆครับนักเตะมันวัดกันยากจริงๆครับโดยเฉพาะเรื่องของความเร็วครับมันมีจังหวะแบบไม่ทันแบบไม่ทันเลยทุกคนและยิ่งถ้าเกิดว่าเจอคนที่แบบใช้ first touch เก่งๆอะไรเงี้ยโอ้โหนรกเลยทุกคนครับวิ่งไม่ทันเลยนะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาอันนี้ก็เฉยๆทุกคนครับตามงบตามราคาไปนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปทุกคนครับทีมเนี้ยทำขำๆทำแก้เบื่ออันนี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็แปลกใหม่ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ทีมนี้งบนี้นะครับในการไต่แบบจริงจังเนี่ยผมรู้สึกว่าไปเล่น full ปีอื่นดีกว่านะครับไปแบบเล่นทีมแบบเชลซีแมนยูบาร์ซ่าอะไรเงี้ยทีมหลักๆดีกว่า เพราะว่าจากที่ผมไล่ดูมาเนี่ยภาพรวมทีมเนี้ยในงบ 70,000M เนี่ยนะครับแดนหลังรู้สึกว่าเล่นยากมากๆครับแต่แดนหน้าเนี่ยอันนี้ผมถือว่าได้เลยทุกคนครับอาจจะต้องไปเปลี่ยนปีกนะถ้าเกิดว่าชอบเป็นสายแบบความเร็วเงี้ยอาจจะต้องถอดกริสมันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยชอบแบบยิงคมๆเนี่ยอาจจะต้องถอดโกมองนะครับสำหรับปีคลาส EBS นะครับสรุปรวมนะครับทีม 70,000M ทีมนี้ครับกองหน้าหรือแดนหน้าเนี่ยผมถือว่าดีเลยนะครับแดนกลางอันนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็แดนหลังเนี่ยอันนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าช้ามากๆเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยอยู่ที่คุณผู้ชมเลยนะครับบางตัวที่ผมชอบคุณผู้ชมอาจจะไม่ชอบนะครับบางตัวที่คุณผู้ชมไม่ชอบตัวนั้นผมอาจจะชอบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากลองก็ไปจัดกันเลยนะครับสำหรับทีมนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับก่อนไปผมฝาก live stream สดด้วยแล้วกันนะครับ stream ทุกวันนะครับที่ช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับเวลาเนี่ยประมาณ 1-2 ทุ่มนะผมมีการปรับเวลาแล้วเรียบร้อยนะครับยังไงใครที่แบบเอ้ยอยากมาจอยกันอยากมาเล่นกันก็มารับชมกันได้ครับผมยังไงก็ฝากไปด้วยทุกคนครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ